สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ทททททสำนักงานอยุธยาครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอยุธยาครับก็กำลังจะ สัมภาษณ์ท่าน ผู้อำนวยการปราโมททรัพย์เย็นครับท่านเพิ่งย้ายมาจากดูไบครับแล้วก็มา วันนี้จะให้ท่านเล่าถึงงานความสัมพันธ์ไทยอยุธยาที่จะจัดขึ้นในวันนี้ที่มาที่ไปเป็นไงครับท่านครับ
ครับก็ในอดีตก็คงจะ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของอยุธยาเนี่ยนะครับ เราเป็นราชธานีมา แล้วก็เมืองอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองของการค้าทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เราได้สร้างความสัมพันธ์บูรพมหากษัตริย์ของเราเนี่ยได้สร้างความสัมพันธ์อันดี กับต่างประเทศ
ครับผม
ไม่ว่าจะในยุโรปในเอเชีย อย่างตัวอย่างเช่นอย่างของในยุโรปเนี่ยนอกเหนือจากฝรั่งเศสที่เราจะจัดงานกันในวันนี้แล้วนะครับ
ครับผม
ก็มีทั้งอังกฤษมีทั้งโปรตุเกสฮอลันดานะครับ ส่วนในตะวันออกกลางเนี่ยก็มีเปอร์เซีย ส่วนใน ใน เอเชียเนี่ยก็มีทั้งศรีลังกา
ครับ
นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นจีน แล้วก็มาเลเซีย
ครับ
ส่วน
อยากเชิญครับ
งานความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสเนี่ย นะครับ